You a fool's gold. Yes, I did it all for love. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับคลิปนี้มี Gameboy Advance SP ครับ งานช่างนะสำหรับเอาไปซ่อม เพราะว่า มันมีอาการ คือ เสียบชาร์จแล้วไม่ชาร์จครับ แล้วก็ไม่มีเสียง ปรับ เสียง ไม่มี เงียบแต่เล่นได้ปกติ ทุกปุ่ม บอร์ดผมแกะดูแล้วครับ บอร์ดเดิมๆ ใสๆเลย ไม่มีคราบน้ำอะไรเลยครับ บอร์ดเกลี้ยงๆ ซื้อไปก็เอาไปซ่อมครับ ขายต่อได้ ผมขาย 750 เอาไปขาย 1,600 1,700 ได้เลย แล้วก็มีหน้าจอ ที่เป็นดวงครับ ผมคิดว่านะ น่าจะเป็นแค่ชั้นบน น่าจะเป็นแค่ชั้นฟิล์มโพลาไรซ์ชั้นแรก ไม่น่าจะเป็น ถึงชั้นล่าง น่าจะนะครับ ผมคิดว่าน่าจะแค่ชั้นบน ดูจาก สภาพแล้ว น่าจะมองไม่พลาด เพราะว่ามันจะมีเงาเงาอยู่ รอยที่มันแยะๆเนี่ย มันจะมีเงา ถ้ามันเป็นฟิล์มชั้นบน หน้าจอผมไม่ได้รื้อดูนะ อันนี้ยังไม่ได้แกะ แต่ตัวบอร์ดเนี่ย ผมรื้อดูสภาพมัน เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีให้ดูครับว่าบอร์ดมันใสขนาดไหน มันเกลี้ยงจน ผมคิดว่ามันเป็นบอร์ดปกติอะ แต่มันชาร์จไม่ได้ ปุ่มเนี่ยใช้ได้หมดนะครับ ปกติหมดเลยปุ่ม เดี๋ยว test เกมให้ดู เนี่ยแล้วอ่านสลับง่ายด้วย กดทีเดียวติดเลย ไฟ backlight ใช้ได้นะครับ เนี่ยเปิดปิดไฟได้ นี่เกมโปเกมอนครับ ฟิล์มมันเสียนะครับ มันเลยมองไม่ค่อยชัด นี่ test ตุ่มให้ดู ซ้ายขวาเดินได้นะครับ วิ่งปกติ นี่ครับ ขึ้นซ้ายขวาลง ใช้ได้หมด Select ก็ใช้ได้นี่ครับ Select Back Start ตุ่ม A นี่ครับเข้าไป กด Back ออกมา ปุ่ม A นี่ครับใช้ได้หมดทุกปุ่ม มีอาการ กับที่ต้องทำก็คือ ฟิล์มหน้าจอ เสียง แล้วก็ แก้ที่มันชาร์จไม่ได้เนี่ย ผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยทำเลย ถ้าอาการแบบหนักๆพวกระบบชาร์จพวกเนี้ย ไม่เคยทำเลยครับ ดูจาก YouTube ก็งงเหมือนกัน มีแต่คลิปฝรั่ง ที่สอน ส่วนบานพับนี่ หลวมนิดนึงนะครับแต่ไม่หัก นะครับ ไม่มีแตก ไม่มีตรงไหนแตก แต่ body ก็คงต้องเปลี่ยนใหม่ครับถ้าจะขายแบบแพงๆบานพับดีครับ ตัวนี้มันเป็น 001 นะครับ 001 เนี่ยปิดไฟมันจะสวยกว่าผมว่า เนี่ย ถ้าเปิดไฟมันจะซีดๆ นี่ครับก็จะประมาณนี้ สำหรับตัวนี้ บอร์ดโคตรดีครับบอกเลย750เนี่ยบอกว่าคุ้มครับ ถ้าใครที่ซ่อมเป็นนะสำหรับช่าง เอาไปขายต่อได้แพงๆเลยครับ ปุ่มนี่ใช้ได้ครับ LR เนี่ย LR ต้องเทส เกมอะไรวะที่มันมี LR เนี่ย น่าจะ Harvest Moon เดี๋ยวผมใส่ Harvest Moon ก่อนเดี๋ยวเทสให้ดู ครับมาละ เดี๋ยวจะเทสปุ่ม R นี่ครับปุ่ม R มันจะวิ่ง Harvest Moon ปุ่ม R จะเป็นวิ่งนะครับ นี่วิ่งได้ ปุ่ม R ใช้ได้ปกติครับ ส่วนปุ่ม L มันจะเป็นปุ่มเรียกหมา เห็นหัวมันประงกไหม หัวมันประงก กดปุ๊บแล้วมันจะเรียกหมา ปุ่มปกติหมดทุกปุ่มครับเทสแล้วใช้ได้ เอาไปแก้อาการที่ผมบอกไปครับตอนแรกอะ เสียงไม่ดังชาร์จไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนฟิล์มจอ เปลี่ยน body ใหม่ครับลงขายได้เลย 1,600 1,700 ไปครับเดี๋ยวไปดูเครื่องท้ายคลิปกัน ไปดูบอร์ดมัน นี่ครับ บอร์ด Gameboy Advance SP ครับ บอร์ดเดิมๆเลยครับใสๆอาการก็ตามที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ เอาไปแก้เอานะครับ เสียงไม่ดังชาร์จไม่ได้แต่ปุ่มอะไรใช้ได้ปกติหมด นี่ครับบอร์ด ไม่มีน้ำ ไม่มีสนิมเลย สนิมเขียวไม่ขึ้นเลยครับ อาจจะมีคราบบ้างนะ คราบตามเนี่ยครับอุ้ย นี่ครับ คราบตาม แผ่น ทองเหลืองเนี่ย อาจจะมีนิดหน่อยแต่ไม่โดนน้ำครับบอร์ดตัวนี้ เอาไปซ่อมขายต่อได้เลยครับ 1,600 1,700 ผมเปิดเช็ค ดูเฉยๆนะครับว่าบอร์ดมันโดนน้ำโดนอะไรมาหรือเปล่า แล้วก็นี่ครับ volume มีสนิมเกาะ บ้าง ตามสภาพครับแต่ไม่มีน้ำ พวกพอร์ต ชาร์จสาย ลิงก์เกม ก็ตามสภาพครับ มีคราบ พวกคราบฝุ่นคราบอะไรเกาะ คราบสนิมหน่อยๆ คราบก่อนนะครับมันสึกมันเก่าแล้ว แต่ที่บอร์ดนี่ไม่มี เท่าที่ดูนะ ไม่มีลายตรงไหนขาดเลย บอร์ดแห้งดีครับตัวนี้ นี่ครับใกล้ๆเลย แห้งสนิท ใสๆเลยครับบอร์ดนี้ เหลือก็ไปแก้อาการ ชาร์จไม่ได้กับเสียงไม่ดัง แล้วก็เปลี่ยนฟิล์มจอ ปุ่มนี่กดใช้ได้หมดเลยครับ ปกติ ผมลงขายในกลุ่มนะครับ แล้วก็ใน YouTube เนี่ย 2ที่ ครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ